เพิ่งรู้เป็นลูกครึ่งพม่า ล่าสุดทางด้าน นางเอกดัง โพสต์คลิปเซอร์ไพรส์พูดภาษาพม่ากับแฟนคลับหลายคนเพิ่งรู้ว่าเธอเป็นลูกครึ่งพม่า หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างนะคะสำหรับลิลลี่ภัณฑิลาวิน ปานสิริธนาโชตินักแสดงหญิงชาวไทย โดยทางด้านสาวลิลลี่มักจะออกมาโพสต์คลิปฮาๆอยู่บ่อยครั้งจนหลายๆคนนั้น ให้ชื่อว่าเป็นดาวต๊อกๆเลยก็ว่าได้ ล่าสุดถือได้ว่าทำเอาแฟนๆนั้นอึ้งกันเลยค่ะเมื่อทางด้านสาวลิลลี่พูดพม่า โดยได้ออกมาโพสต์คลิปหลังได้ไปเจอกับแฟนคลับต่างประเทศ โดยแฟนคลับคนดังกล่าวว่าเป็นคนพม่า ซึ่งได้เข้ามาคุยกับสาวลิลลี่ และทางด้านสาวลิลลี่นั้น ก็ตอบกลับเป็นพม่าเช่นเดียวกันตอบโต้กันแบบคล่องเลยทีเดียวทำเอาคนที่ถ่ายคลิปให้ถึงกับบอกว่าขอซับไตเติลแปลภาษาด้วย โดยในคลิปแฟนคลับชาวพม่าได้เข้ามาขอถ่ายรูปกับสาวลิลลี่เพราะว่าชื่นชอบ และชื่นชมในตัวของสาวลิลลี่ ซึ่งสาวลิลลี่เองก็ friendly มากๆ เลยมีการไปถ่ายรูปพร้อมกอดคอยิ้มแย้มสุดๆ จากนั้นก็มีการพูดคุยกันต่อซึ่งเรียกได้ว่าน่ารักทั้งแฟนคลับและดาราเลย โดยสาวลิลลี่ได้เล่าว่าตอนที่ตนนั้นเดินผ่านได้ยิน พวกพี่เขาคุยกันว่าอยากถ่ายรูปด้วยจังซึ่งเป็นภาษาพม่านะคะ โดยเธอก็เลยหันไปพูดกลับเป็นภาษาพม่าว่าถ่ายรูปด้วยกันได้นะพร้อมกันทางด้านสาวลิลลี่ก็ได้มีการบอกอีกด้วยว่าตนเองนั้นใจฟูสุดๆ ที่ได้เจอกับแฟนคลับชาวพม่า หลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกไปต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมในความน่ารักเป็นกันเองของสาวลิลลี่และเซอร์ไพรส์มากๆค่ะกับการที่สาวลิลลี่พูดภาษาพม่าได้ แต่หลายคนก็อาจจะไม่ทราบว่าแท้จริงสาวลิลลี่เป็นลูกครึ่งพม่า โดยมีทั้งเชื้อสายไทย จีนพม่านั้นเอง และคุณยายแท้ๆของเธอก็เป็นคนพม่าด้วย ซึ่งสาวลิลลี่ก็เคยโพสต์คลิปคุยกับคุณยายเป็นภาษาพม่าเช่นเดียวกันงานนี้คงทำให้หายคาใจกันได้แล้วว่าทำไมสาวลิลลี่ถึงพูดภาษาพม่าได้